สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 29 มีนาคม ถึงวันที่ 4 เมษายน 2564 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ชาวเมถุนอาจจะมีความจู้จี้จุกจิกนิดนึงนะคะ เป็นคนที่เอาแต่ใจนะคะ หรือว่าใครที่อยู่รอบข้างต้องทำใจกว้างๆเข้าหาชาวเมถุนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะในเรื่องของการงานมีโอกาสได้พบเจองานที่ถูกใจหลายด้านหลายทางนะคะ หรือว่าถ้ามีปัญหาอยู่ ชาวเมถุนจะได้เจอกับวิธีแก้ปัญหาในหลายๆทางหลายๆแบบนะคะ เป็นช่วงที่คุณต้องชั่งใจแล้วก็เลือกคิดเลือกไต่ตองให้ดีนะคะ ใครที่รู้สึกตันในเรื่องของการงานก็ต้องมองหาอาชีพเสริมอาชีพอิสระเพิ่มเติมนะคะหรือว่าสินค้าบางอย่างที่ขายไม่ดีนะคะ จะมองหาสินค้าใหม่ หรือแม้กระทั่งลองมองหาที่ปรึกษาดีๆรอบตัวดูนะคะ สัปดาห์นี้บางรายอาจจะมีการเบื่อหน่ายในเรื่องของงานประจำนะคะ ใครที่ทำงานติดโต๊ะ อาจจะต้องลุกมาทำโน่นทำนี่นะคะ หรือว่าหาอาชีพเสริมอย่างที่กล่าวไปนะคะ อาจจะทำให้มีพลังในการทำงานมากขึ้นนะคะ บางรายอาจจะเจอกับผู้ใหญ่ที่จู้จี้จุกจิกนะคะ ทำให้คุณเบื่อได้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นเรื่องของจิตใจนะคะ ที่ต้องมีความสงบมั่นคงให้ดีนะคะ พยายามพักผ่อนให้เพียงพอ มีสมาธิกับตัวเองนะคะ ค่อยๆเรียนรู้หาข้อมูลในเรื่องของการงาน การใช้ชีวิตต่างๆ ก็จะดีขึ้นนะคะ ชาวเมถุนก็เลยจะเหมาะกับการพักผ่อนท่องเที่ยวด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้คนโสดนะคะ ถ้ามีความรักเข้ามาจะเป็นช่วงที่คุณเลือกสักนิดนึงนะคะ อาจจะมีเข้ามาดูใจหลายคนนะคะ แต่ว่าชาวเมถุนอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะคบหานะคะ อาจจะเจอคนที่ไม่จริงใจหรือเป็นรักที่ไม่ได้ดีอย่างที่ชาวเมถุนคาดหวังก็ได้นะคะ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีการ พบปะผู้ใหญ่นะคะ มีการมัดข้อไม้ข้อมือนะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่เหมาะในการจัดเรื่องของการแต่งงาน เรื่องของการทำพิธีอะไรต่างๆ ที่เป็นทางการมากนักในสัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมนะคะ ชาวเมถุนจะเป็นสัปดาห์ที่คุณต้องมีความอดทนสูงนะคะ ใช้สติปัญญาแล้วก็หาเวลาพักผ่อนเพิ่มขึ้นค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ